สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยก็ปล่อยรถลูกค้าที่มาจากชัยภูมิ ก็คือจะเป็นพี่กิตตินะคะ พี่เขามาออก Civic E สีดำค่ะ คันนี้เลยนะคะ มาดูว่ายุ้ยแถมอะไรให้พี่เขาบ้าง หลักๆเลยนะคะ รอบคันจะเป็นชุดแต่งรอบคันค่ะ ดูนะคะ ช่วงระหว่างที่ลูกค้ารอฤกษ์ยุ้ยก็จะพยายามรีวิวให้ลูกค้าดูว่ายุ้ยแถมอะไรให้บ้าง ก็รอบคันค่ะ อย่างแรกนะคะ สปอยเลอร์หลัง ตามรูปเลยนะคะ เซ็นเซอร์ท้ายสองจุดค่ะ สีดำก็จะหล่อๆหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะเดินทางกลับชัยภูมิเลยนะคะ ด้านใน ด้านในเบาะหนังนะคะ ปกติรุ่นนี้มันจะเป็นเบาะผ้าจากโรงงาน แต่อันนี้ยุ้ยแถมเบาะหนังให้กับลูกค้าเลยค่ะ สี two-tone หรือสีเบจนะคะ ตามรูปเลยค่ะ พอเห็นสีนี้ก็รู้สึกว่าสบายตาดีค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแอบไปแวบถามคุณพ่อของพี่กิติ
เจ็ดโมงเจ็ดโมง
แล้วโมงคะเจ็ดโมงเหรอคะ
เจ็ดโมงกว่า
ทานมามุงมาม่ากาแฟเรียบร้อยไหมคะ วันนี้มากี่คน
มาห้าคน
ห้าคน ทางนี้สองคนนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้คือเดินทางกลับชัยภูมิเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วมาออกรถกรุงเทพเป็นไงบ้าง
พนักงานก็ต้อนรับดี ใจดี
ค่ะ
เออ
ชม
หน้าตาก็ด
เชิญชีมหนูใหญ่เลย แล้วคันต่อไปหนูต้องเอาไปส่งที่ชัยภูมิไหมเนี่ย
น่าจะ
ของทุกอย่างครบตรวจรถเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ค่ะส่วนของที่กำลังค้างอยู่ยังไงก็เดี๋ยวยุ้ยส่งกลับไปเนาะ อีกทีนึงนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้ขอให้พี่กิติและครอบครัวนะคะ มีความสุขกับการรับรถใหม่ เดินทางกลับชัยภูมิอย่างปลอดภัยนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดนี้เลย สาธุค่ะ ขอบคุณที่ให้พระนครฮอนด้าได้ดูแลนะคะโอเคค่ะ
ครับผม
รวมถึงตัวหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ